แต่อันนี้ก็บ่ได้แล้ว
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางแพงทุกท่าน สบายดียามแลงพี่น้องเลย ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว
มันดอก
สี่โมงกว่าๆแล้วพี่น้องตอนนี้กันเลย นางเอกเฮายังบ่ได้ปล่อยให้เมื่ออยู่เลย เฮ็ดให้คุ้ม ให้เฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ดให้คุ้มเมื่อนี้เพราะว่า นางสิบ่ได้มาแล้ว
วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้
สบายดีพี่น้อง
เป็นอะไรคือเงาเงาเงยหอยคือโจโลกเสียงเลงเลย
สวัสดีจ้า
สบายดีเด้อ
เลี้ยวมาเบิ่งเธอได้ผัดงอยหอยหอยเป็นหยังวะสาวอันนี้
โดน
ฮะ โดนยังเฮ้ย
โดนวางยา
โดนวางยา
ล่าสุดพี่น้อง กำลังดีมกดีใจว่าไอ้พังไอ้ไอ้ผ้าแดง ขี่ม้าขาวมา เอาน้ำเย็นๆมาให้
กินแล้วง่วงไม่แต่อยากนอนเด้อ
ที่ได้ได้ถือไอ้ผ้าแดงว่างยา พอดีเมื่อกลางข้างพอดีรับ เขาสิชุดไป
ยา
<laughs>
เกี่ยวอันข่าวสามคนเมื่อนี้นะ
พอดีพี่น้องเอ้ย
ได้สามให้
ผ้าแดงที่ชุดไปตรงเนี้ย
ได้หน้าสามให้สามคน เล่เลือดร้อนน้อยๆอะไรแล้วก็สิให้เพิ่นเมื่อแล้วบัดนี้คำเลย กินน้ำหวานอันน้ำชาเขียวอันผ้าแดงเพราะว่า มีแต่อยากนอนเราใส่อันยานอนหลับบ่จักเราอะ
สงสัยถูกวางยานอนรับพี่น้องเอ้ย ยันเมื่อพอดีเซิงเฮือนแล้วสิสลบเป็ดนะพอดีแล้วสิอุ้ม
เฮือนเราขึ้นซอยนี่ได้เฮ้ย
แล้วสิอุ้มขึ้นเฮือนนอนเลย
ซอยนี่
แล้วเอ๋วถือวางยาเลยพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้กินนะบ่ได้เป็นหยัง คือเพิ่นสองคนน่ะสิรับแล้วนี่ พอดีเมื่อส่งเฮือนเล่ากับพอดีสลบเป็ด
ได้กินว่าสิซื่นบัดคือแฮงมีแต่อยากนอนซั่น เฮ้ยเฮ้ยคือถือกันเลย
ถึงย้ำถึงแล้วย้ำบ่ถึงก็ตีกัน โอ้ ตีลังการถ ตีลังกาดู มันนี่ ติดใจแล้ว
เล่นเพื่องมอสิคาย
ใจแล้วเขาจะเล่นเตะแค่วานนี่มอนุ่งว่าจะเล่นเพื่อนนะเขาแล้วจะมาจากเมื่อนะวานนี่นะ
อยากห่วงอยากห่วงโอ้ย
กินเข้าไปแล้วเป็นอะไรก็ได้นี่
อยากรับอยากรับอยู่
อยากรับอยากรับอยู่
เกี่ยวก็จะเอามือ
ไม่ระวังได้เยอะเข้านิ้วได้เลย
เพิ่นว่าไอ้ผ้าแดงวางยาบ่ว่าซั่น
สงสัยถือไอ้ฟ้าแดงว่างยาคักๆพี่น้องเลย กินน้ำเกี่ยวเข่าก็อยากเอาแต่มือว่าซะ มันอยากรับเพิ่นว่าอยากรับไหน
เดี๋ยวมาอ้าวเฮ้ยตัวเป็นหยังวะคือหงอยหงอยอยู่แท้ว่ะ
ปกติบ่ได้เป็นหยังบ่ครับ
บอก
เออ โอ้ยเรื่องรถบาทสิบ่กล้ากินหยังน้ำไอ้ฟ้าแดงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่เจ้า เออ
ฟังขี้อยู่ซ้าย มาซอยเด้อไอ้ฟ้าแดงกี่ชุดนั่ง อันนี้
นางไอ
ไอ้คำเป็นเป็นเมียอะไรได้นี่ถึงว่างยาแล้วเนี่ย
เจ้าพี่เจ้าพี่พังขี้ก็มาซอยน้องแน่เจ้าพี่เอ้ย
อ่า พี่ฟังขี้มาด่วนเด้อ ท่านแล้วนั่งไอ้คำเซ็ตไอ้ผ้าแดงเนี่ยแท้
เออ
ไอ้ผ้าแดงวางแผน ไปยัง วางแผนสัวไล่พี่น้องเลย
ความจะคล้องน้องนางไงบ่
อ่า ยังนอติดมือผมยังอยู่ในตรงมือนี่บ่
ไอ้ผ้าแดงกับน้องคำก็น่ารักดีนะคะ
ผ้าแดงมันยังไปค้นเข่ายังบ่มาพี่น้อง
เสียไอ้ทะเสียไอ้อันผ้าแดงเด้อเพิ่นว่าคำ
อ่าแค่หาผ้าแดงไง
เอฟ ซี ว่าเสียไอ้ผ้าแดงเด้อว่าซั่นบ้านไทยบ้านเราบ่ฮักกันดิ
ใช้บ้านไอ้พันขี้บ่มากเลย ที่ไอ้คู่กับผ้าแดงไปเลย
อืม
นี่ก็ได้
บ่หักแล้วไอ้ผ้าแดงนะปล่อยให้น้องนางไอตายอยู่ใต้ต้นบักเดือ
เอา
อ้าวพังขี้เหรอวะ
บ่แม่นไอ้พักขี้บ่
ว้าวไม่ใส่ต้นเดือนนะ
ข่อยอยากหัวคนภาคหนังว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็คักจังค่อยเปิดใจเด้อสาวคำกับเบาอันผ้าแดง
ยังบ่ทันได้ใจหวั่นไหวดอกพี่น้อง ยังล่อส้มกันไปพี่น้องล่อลุด
<laughs>
ยาวๆ
หัวใจนางไอนะ
สิเลือก
โยกให้ไผ
สิยกให้ไผ
สิขึ้นในละครบ่หรือสิ
หรือสิแหวกแนว
หรือสิแหวกแนว
หรือสิแหวกในละครกว่าในละครพี่น้องเอ้ย
ในละครน่ะสมหวังก็ให้เกาะ
ผาแดง
ผ้าแดง
อืม
อืม ตัวจริงยันสมหวังกับพังข้างพังขี้อยู่ซั่นน่ะ
พักที่น่ะตายตอนจบนะ
อืม เฮ้ยตัวสิปล่อยพังขี้ตายอยู่เฮ้ย
ใต้ก็มีสัตว์ใหม่
ฮะเธอ ตายก็มีชาติใหม่ว่าซั่น พัง <laughs> พังขี้ตายก็มีชาติใหม่ว่าซั่นพี่น้อง
แสดงว่าเอียงมาทางพังขี้พี่น้องเอ้ย
อืม แต่ว่าเอาผ้าแดงมาดามซะก่อน
เออ
มาดามหัวใจก่อนเราอะ
ผาแดงกับบ่มาจะเชื่อยังไปค้นเข่าอยู่พี่น้องเอ้ย
หาฟังขี้ได้เบิ่งได้ส้มกะ
ฝากถึง
หาเชิงอ่ะฟังขี้เลย
มื้อนี้เอาค่าน้ำมันลดเท่าไหร่นะเฮ้ย
ของ
หึ
ก็จะลอง
ชื่อชื่อยังแน่ละว่าในทางใดนะ
ให้
ให้ค่าน้ำมันรถเพิ่นนำว่านี่ก็แล้วก็ค่าโต๊ะค่าให้งานเพิ่น
ให้พอหาคิด
ได้สามเด้งพี่น้องว่านนี่ ค่าเกี่ยวเข่าเนี่ยสองร้อย ได้ไปแล้ว
อืม
ค่าน้ำมันรถอีกลิตรหนึ่ง
ห้าสิบบาท
ค่าโตอีกเมื่อวานนี่ใจรั่วๆเลยพี่น้องเลย
น้ำมันเติมอะไรบ้านนี่ก็บ่ได้แล้วมื้อนี่
เติมเต็มที่แล้ว
เออ
เช้านี้เติมอีกกัน
ฮะ
ตัวเมื่อวานนี่แล้วตัว ตัวเอง ออกมาใกล้แล้วก็บ่ได้ให้มันหมดขักนะเติมไว้
อืม
เออก็กลัวไปแล้วทำไป มาไก่กระโดดกระเดี่ย
เขาก็เบาเบา นอน
คันแล้วเขาแล้วน้ำก็ไข่แน่ดอกพี่น้องเอ้ย
เค็มขี้หมู
มันกัดคันเฮาเฮาจะไปท่ายแล้วก็สำบายไปมาสะดวก
อืม
บ่ยากเวียกยากงานไปได้
อืม
อันนี้ย่ำเวียกรถ ก็อยากแล่นทั้งใดเฮาก็ได้
อืม
ผู้กำกับก็ได้
อยากเลี้ยวเขาไว้ไว้แน่ร้อน
อือ
ไปก็ได้เจ็บท้อง
อืม
เอา นักไอเจ็บท้องมันจะเก็บท้องมันจะง่วงนอนพี่น้องเอ้ย โอ้ยาแห้งนะยาผ้าแดงนี่
ไม่ไหว
มันแตกเลย
ไม่ไหวบอกไหว
อืมไม่ไหวบอกไหว
ไปไปขึ้นเลย
เออขึ้นเลยแหละคันเดียวนะ เจ็บท้องแล้วว่ะ
นี่อย่างเงี้ย มาแล้วดอกแค่อีพอยมือนี่ พักอันนี้เด้เอาบ่พักบุรพานี่ สิเมื่อผัดลืมโทรศัพท์ว่าซะนางเอกข่อย
อืม ลืมอยู่ใส่
มันคือบ่แจ๋วอ่ะ
อีน้อยก็ป้าไปหุ่นเก็บมาไว้พี่ได้
กูจะไปโดดเพื่องเลย
โดดเฟื่องบ่เดี๋ยว
เห็นเลยโทรศัพท์มันก็ตาม
ลืมแม่ส่งมาพริก
อืมการกีฬาหมกแหวนเนาะ
มีเพจ มีไม้เท้า
บ่ได้มาแล้วว่าสั่นเมา
เกี่ยวเขาบ่บืนนะ
โอ้ย
หัวสั้นและ
กินน้ำแล้ว
มันบ่ได้เกี่ยวกับมาช่อยสักคนแล้ว
น้ำแตก
มันบ่ได้เกี่ยว
เออเกี้ยว
ไม่เอาด้วยน้ำ
นี่นะ นี่นะหายแล้วครับเฮ้ย
โอ้ย เอาโลดบุระทงมันนะ
อืม เดี๋ยวพอได้จ้ะ
อืม
เอาเมื่อก็ห้อยใส่น้ำตาลเขาจ้ำน้ำตาลขั้นเขาบอกอันนั้นก็ได้
นี่ให้เขาตรงนี้กะ ตรงนี้กะตัวเอา
อืมตรงน้อยนะให้เราเอา
โอเคอยู่เนาะโต อ้าวจะทุบเสือตัวนี้
เมื่อพอได้ต้อนลูกค่ะ
ว่านี่ได้เอาอยู่หมักหอยนะ
ไปดูดเพื่องอยู่ใช้แล้วกองเพื่องกูแล้ว
เอา
อายุทงมือ
โอ้ยถุงมือใจขาด ถุงมือใจขาดใช่ไหมเอา
ลงกองเพื่อง
เอาเอาเอาได้ถุงมือใจขาดไปจะเอา
ไม่ใช่อัน ไว้ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวจะชงสิ
นี่จะเอาตัวตัว นี่ จะติดตัวไปใจ
น่ะงูมัน
เขาจะ บ้า สิชับ
สับอย่างเอาลูก
ตัวเองอย่างตายเช่าได้ จะเอา เห็นว่าคนตายตายก็จะบอกของตายให้หลาย
เอาหอย
เห็นว่าคนตายตายก็จะบอกของตายให้ เนาะหยา เห็นว่าคนตายตายก็จะบอกให้แต่
เอาบรณะข่าวยังไง ต้องเลือก
โอ้ โหนะ คนตายตาย ก็จะบอกของตายให้
เสียแต่บ่มีนมเนาะ
สาวเสน่ห์คนตายตายยังบอกของตายให้
ใช่เลยของเขาเลยเด้อ
เออ
จืดวะ
ขามาก็ถือมันดิบพี่น้องไอ้ขามือก็ถือมันสุก
อันนี้แกงนะมันกิน
ว้าวว้าว
เป็นไง
ว้าวอยากเอา
จะทงระวังเหียจะทงพายพุ่น
ผ้ายังไม่น้อยเนี่ยต้องผ้าใหญ่บุมี เมื่อนี้ลูก
แต่เขารถเลย
เมื่อกับลูกเล่น จิ้มกุ้นเมื่อ
ลูกเป็นหลัก
เอามาแป้งสีทาแป้งทับมา
ทาแป้งอยู่พุ่นพุ่น
แหวนบุมี
มีแต่แว่นอยู่นะฮะ
บ่ จะไปทา
โตลบ่หาเลย
เสริมสวย
เพิ่นสิขี่รถอะไรเพิ่นสิเสริมสวย
ได้แหวน
ให้ตีนนั่น
เสริมสวยแต่ว่าคนหาตรงหมักสวยหมักงาม ฟ้องจักบาท
แต่หนึ่งเขาได้หนึ่งอยู่บ่เขา
ไอ้ออน ฟ้องจักบาท
สี่สิบห้าบ่ เออ ทาแป้งอันนั้นแล้วมันยัง เถื่อพ่อผู้ว่าน้ำทางมาสั่น
ทาแป้งนี่แหละ เฮากระทาคือการแป้ง เห็นบ่
หึ
เฮากระทาคือการแป้ง พอเฮากระทาได้นะเดี๋ยวก็หลอก
พ่อกระทาลูกกระทา
เออ
เรากับผู้บ่าวบ่มีเมีย
คือว่ามันยังเปลืองเนาะ เอาเท่าไรให้ค่าน้ำมันเลย
มันก็
สิบบาทเนาะ
แล้ว แต่ ใช่ล่ะ แนวทาง แนวทาปากนะ
ยัง
หามา หามาแนวทาปาก หามา อ๋อใจ เด้อ
บ่ได้พกถุงเราบ่น่ะ
ผมให้กระเป๋าเลยเนาะ
บ่มีกระเป๋าใหญ่
กระเป๋าใหญ่ก็มีแต่กระพาย
ไพ่ตัวมันใหญ่โลกมันจะใส่ยังก็ได้เบิด ติดคักคักนะเฮ้ย ติดคักขนาดไหน
ราคาเท่าไหร่
เบิดมือบ่มีร้อน ให้เพิ่นสองร้อยซาวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ให้สองร้อยห้าสิบ
ไปทางไหนอีกจะเอิ้นมาน่ะสิออกหน้าบ่
เมื่อวานให้สองร้อยห้าสิบขายแห้งนะมื้อนี้ให้สองร้อยซาว ห้องตะเวนเพนกับบ่ลง <laughs> เมาแต่เลาะเฮือนหญ้าเฮือนหลังนั้นหลังนี้อยู่หญ้าเพิ่นก็ได้
มันอยู่ในวินนี่แล้ว
โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ จักมือได้แล้วสิ ลงมาดูเฮ้ย จักมือได้แล้วสิได้พอกันอีกแล้ว ปากบ่แดงบ่มีแห้งขับรถนางวะ เพราะมันเหี่ยเลย
เสือตัวนี้ป้าบ่
บอกมือได้สิได้พอกันอีก เอฟ ซี ถาม
หน้าเป็ดลองน้อยๆอย่างเราพี่น้อง
เสือในร้อยบ่
อืม
บ่เกิน เสาสองเสาสิมาเพาะเอื้อยอีกค่ะเอื้อยทันได้แล้ว
คันแล้วก็สิแล้วแต่เกี่ยว ยันหมัดคนบ่นั้นแหละบ่พอบ่นั้นแล้วเนาะ
สิมาอยู่ซอยคนน่ะ
โอเคสิมาอยู่ซอยคนเขามัดเขาคนเขาเพิ่นว่า คันเฮาบ่ได้แล้วก่อน พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี
สวัสด
นางเอกสิได้กลับบ้านได้เด้อพี่น้อง
ี เออโอเคไปเดินทางปลอดภัยขอบใจหลายๆ
สิเอาแนวมาถือหาไปเดี๋ยวหามา
อย่าลืมของตัวเองของเขา
ขาเมื่อกับเข้ารถแล้วตอนเข้ารถแล้วตอนโอ้ย ตัวเองนี่เป็น ผู้ส่งอาหาร
อืม
ซื้อกระตาเลยแม่หวาน
เกี่ยว
โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย
เกี่ยวเฮา